สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ อูลุงระวินครับผมมื้อนี้นะครับนำส่งสาลีพ่วงนะครับผม อ่าอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตัวนี้นะครับ ความยาวสามเมตรห้าสิบนะครับ ความกว้างอยู่อ่าเมตรเก้าสิบสองเซนนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นเพาอ่าลูกค้าส่งมาให้นะครับผมเป็นเพาของลูกค้าเองนะครับ เป็นเพากระบะนะครับ แต่ว่า ยี่ห้อใดรุ่นใดผมก็บ่บ่รู้นะครับผมผม ลูกค้าสั่งมาให้ ก็กว้างนะครับผม ความกว้างนี่โอ้กว้างแฮงครับกว้างก็เพาหกล้อนะครับ <coughs> เมตรแปดสิบกว่านะครับ ความกว้างของขอบยางเพิ่นนะครับผมก็เลยได้ต่อเป็นอ่าสามเมตรห้าสิบครับกว้างเมตร เก้าสิบสองเซนนะครับ ความสูงอยู่หนึ่งเมตรนะครับ เป็นสีชมพูครับผม น้ำใสนะครับกับ คูโบต้า แอล ห้าสิบ นะครับผม เป็นของลูกค้าครับ สภาพสวยงามครับ เพาเพาไม้เลยครับ ไม้จิกเลยครับ ช่วงล่างหนาแน่นครับผม ด้านหน้าก็นะครับ ตาม character ของอูเฮานะครับ มีบันไดหนานะครับ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับ เบอร์โทรร้านเบอร์โทรอูนะครับ จุดคอจุดค้างครับ มาตรฐานที่เก้านะครับผม งานเชื่อมงานดามนะครับผม ทุกจุด จุดสำคัญนะครับ สอดเชื่อมล็อกในทุกคันนะครับผมขาตั้งเกลียวปรับนะครับ คันนี้แล้วบนถอดได้ครับ เปิดได้สามด้านนะครับ มีน็อตจับให้พร้อม แต่ว่าลูกค้าว่าบ่บรรทุกหลายนะครับ จริงๆ ลูกค้าอยากได้สามเมตรนะครับ แต่ว่าผมว่ามันกว้างนะครับ ก็เลย เฮ็ดสามเมตรห้าสิบให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม สำหรับคิวต่อไปนะครับ เป็นทางบ้านวังกุงนะครับผม เดี๋ยวจะนำส่งนะครับ อีก สองสามมือไปนี่นะครับ สำหรับผานขุดมันนะครับ ที่สร้างไว้นะครับ หลายคิวนะครับ เดี๋ยว ถ้าอีกจัก อาทิตย์หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจัดทำให้นะครับ ผมสำหรับผานขุดมันนะครับ สาลีพ่วงกสิมีนะครับ ทางวังกุงแล้วก็ทางหนองหานนะครับ ผมสิขึ้นคู่กันไปนะครับ ผม เดี๋ยวรีวิวความเคลื่อนไหวเพียงแค่นี้นะครับรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ